เอาอะไรมาเรียนฟรีก่อนมันยัดค่าชุดนักเรียนตอนบังคับซื้ออะไรซื้อนำไปแหกตาดูสิ ยายญาติผมนับถือการกินเจตอนเห็นอาจารย์ด่าลัทธิกินเจแกก็ว่าอาจารย์ว่าถ้าอาจารย์บำเพ็ญได้แล้ว ดีแล้วทำไมไปด่าคนอื่นอ่ะแล้วมันบำเพ็ญดีแล้วเหรอกูเห็นมันกินเจมันก็ยังด่ากูนี่ อ่ะแสดงว่าการกินเจก็ไม่ได้ช่วยหาอะไรมาสิยิ่งเป็นการยืนยันชัดเจนเลยว่าการกินเจไม่ได้ช่วยหาอะไรให้มันดีขึ้น เพราะมันด่ากูว่ากูด่ามันมันก็ด่ากูเหมือนกันน่ะอ้าวแสดงว่ามันก็กินเจมันก็ยังไม่สามารถปฏิบัติได้สิยังไม่เข้าถึงเหมือนกันสิแสดงว่าการกินเจของมึงก็ไม่ได้ช่วยหาอะไรเหมือนกันงั้นกลับมาแดกเนื้อสัตว์ไม่ดีกว่าเหรออร่อยด้วยนะ ใช่หรือเปล่า งั้นกูแดกเนื้อสัตว์ต่อไปดีกว่าเพราะการกินเจของมึงมันก็ยังด่ากูอยู่นี่งั้นกูแดกเนื้อสัตว์ดีกว่าอร่อยกว่าดีกว่านั่งแดกผักแบบมึงยังนั่งด่ายังนั่งด่าชาวบ้าน มึงกับกูก็ไม่ต่างกันงั้นกูแดกเนื้อสัตว์ดีกว่าอร่อยกว่าเยอะ มึงไม่อร่อยแต่กูอร่อยจบแค่นั้น กูขออร่อยดีกว่ากูเลือกอร่อย เพราะแดกเนื้อสัตว์หรือแดกเจก็ด่าไม่ต่างกันดังนั้นกูแดกเนื้อดีกว่า อร่อย นี่กูดมยาดมนะดมทีเข้าตากูเลยเนี่ย ไม่ได้แค่จมูกนะได้ลูกตาด้วย ไม่ธรรมดาจริงๆไม่สวดมนต์เพราะไม่เข้าใจ แต่เข้าใจศีลห้ารักษาศีลห้าจะหลุดพ้นได้ไหมได้ อืม อืม อาจารย์เติมมาหรือเปล่าคะใช่จ้ากูเติมตลอดเลยนี่มึงดูอุปกรณ์การเติมของกูนี่วันนี้กูด่าฉ่ำเพราะกูเติมนี่ อ่า พร้อมด่ามาก ตาเยิ้มเยิ้มสิมันเข้าลูกตากูเนี่ยกระปุกขนาดนี้มึงว่าจะรอดเหรอลูกตาเนี่ย เนี่ย มึงดูเนี่ยกระปุกขนาดเนี้ยถ้ากูดมมันไม่โดนตากูให้เหยียบแล้ว ดมยังไงก็โดนตากูรับประกัน ใหญ่ขนาดนี้อ่ะหัวได้จะมุดเข้าไปได้แล้ว เหมือนขวดโหลยาดองก็ไม่ใช่ยาดมคือยาดอง พิกัดทีค่ะไม่รู้จะไปหาซื้อเอายี่ห้อจงเจริญ ชื่อแบรนด์พวกน้ำพริกหมอนี่คือแบรนด์อะไรเหรอครับหมอนี่คืออะไรกูเหรอ มึงเรียกว่าหมอนี่นี่หมายถึงกูหรือเปล่าใช่ไหมกูจะได้ตอบมึงไม่ต้องถามใครถามกูนี่ ใช่หรือเปล่า ถามกูไม่ต้องไปถามชาวบ้าน อืม อยากได้ยาดมยี่ห้อคนตื่นทำไม่มีกูไม่ได้ทำขาย ชื่อแบรนด์พวกน้ำพริกหมอนี่คือแบรนด์กูบอกว่าถามกูตรงๆเลยไม่ต้องมาหมอนี่ หมอนี่นี่หมายถึงกูหรือเปล่า อีนี่เขาเวลาพิมพ์นี่เขาปิดเสียงหรือเปล่าวะก็คือไม่ฟังอะไรเลยยังพิมพ์มาเหมือนเดิม คือเวลาพิมพ์นี่คืออะไรวะกูไม่เข้าใจ จำนองนอกระบบไหมจะจำนองระบบไหนก็ตามมันก็มาเอาเงินมึงไม่ได้ พาผมไปที่ชอบที่ชอบเลยครับไม่ต้องอ่ะกูไม่พาไปอ่ะไปเองกูยังไม่อยากไป คนชื่อกูมาคนเดียวเนี่ยมึงไม่ได้ยินที่กูพูดเหรอกูบอกว่าอย่าก๊อปวางอย่าพิมพ์ซ้ำมึงเป็นอะไรอ่ะ กูเตือนรอบสุดท้ายแล้วนะ และอีกคนชื่อ The Immortal ด้วยนะ คือทำไมถึงพูดแล้วไม่ฟังกูไม่เข้าใจกูบอกว่าอย่าก๊อปวางอย่าพิมพ์ซ้ำ กูเตือนครั้งสุดท้ายนะ อีพวกที่พิมพ์ก๊อปวางกิมพิมพ์ซ้ำๆเนี่ยเดี๋ยวก่อน พิมพ์ซ้ำอยากให้ตอบแล้วกูเตือนหรือยังกูเตือนแล้วเตือนแล้วก็ยังก๊อปวางมาไม่เลิกกูไม่อ่านมึงยิ่งพิมพ์ซ้ำกูยิ่งไม่อ่าน แล้วกูจะบล็อกมึงด้วยประเด็น มึงมาสันดานเห็นแก่ตัว คนอื่นเขารอกันตั้งเยอะตั้งแยะมึงจะเอาตัวมึงเองไปที่ตั้งให้อ่านให้ได้ หมอดูทักว่าสามีจะตายปีหน้าเครียดค่ะต้องแก้ความกังวลยังไงมึงจะไปแก้ทำไมแล้วมึงไปดูทำไมหมอดูสมน้ำหน้ามึง ปัญญาอ่อนดีนักกูเตือนไม่ฟังว่าอย่าไปดูมึงก็อย่าไปดูอยู่ได้ พอเวลาดูมาเสร็จไม่สบายใจก็มาถามกูวิธีแก้ แล้วเวลากูสอนมึงว่าดับที่ต้นเหตุด้วยกันไม่ต้องไปดูมึงไปดูทำไมล่ะ สุดท้ายมึงก็ไปดูอยู่ดีแล้วสุดท้ายก็กลับมากังวลพอเวลากังวลก็มาถามวิธีแก้กู และกูบอกวิธีแก้ตั้งแต่แรกมึงไปแล้วคืออะไรไม่ต้องไปดูแล้วมึงไปสารแหนดูทำไมอ่ะ สุดท้ายก็มาเดือดร้อนกูให้กูจัดการวิธีแก้ กูก็บอกแล้วว่าการดูดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามันปัญญาออกมาเพ้อเจ้อมึงก็ไปนั่งดูอยู่ได้ ไม่ฟังทีนี้ก็มาเดือดร้อนกูให้กูมานั่งแก้ปัญหาให้ สมน้ำหน้ามึง ไม่ฟัง โง่นัก เตือนไม่รู้จักฟังไปนั่งดูมันอยู่ด้วยพวกหมอดูปัญญาอ่อน ไปนั่งดูมาทำไม แล้วมันก็ทักมึงว่าผัวจะตาย สมน้ำหน้าทุกต่อไปนะ สอนอะไรไม่รู้จักฟังพูดอะไรไม่รู้จักฟัง ไม่รู้จักพินิจพิจารณาใครมันจะกำหนดวันตายใครได้มันกำหนดได้เหรอลองถามมาสิมันรู้วันตายมันไหม คนเรามีใครบ้างในโลกนี้ไม่ตายมันตายด้วยกันทั้งนั้นมันตายด้วยกันทุกคนใครบ้างไม่ตายไปหามาให้กูดูสิใครไม่ตาย มึงจะมากลัวอะไร หาที่ดูดวงกับปลุกเสกเครื่องรางของขลังผิดวินัยสงฆ์ไหมผิดสิ เออ ข่าวใหม่วันนี้เด็กหนุ่มหมอดูสิบหก เด็กหนุ่มสิบหกถูกหมอดูหลอกสามปี สูญเงินกว่าห้าแสน ช้ำโดยอนาจารระหว่างทำพิธีฮะ อายุสิบหกมีเงินตั้งห้าแสนเลยเหรอ นั่นแหละ กูพูดให้ฟังไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ยังโง่ไปเชื่ออยู่ได้ นี่แหละไม่ตื่นธรรม กูไม่รู้จะพูดอะไรรับผลของการกระทำไป สามปีก็สามปีนั่นไงตั้งห้าแสนนะมึงเด็กสิบหกไปเอาเงินมาจากไหนตั้งห้าแสน ในตลอดสามปีน่ะ เสียเงินไปเท่าไหร่อะน่ะ ไปเสียอะไรก่อนพ่อแม่มันไปไหนมันไปเสียอะไรได้ขนาดนั้น สามปีกูยังเก็บเงินไม่ได้ขนาดเลยสมัยกูเรียนหนังสืออะ ไหนจะกินข้าวไหนจะซื้อของไหนจะเที่ยวเล่น เอาเงินไหนไปจ่ายก่อน เรื่องหมอดูเนี่ยอย่าให้กูด่าแล้วกูด่าแล้วกูด่ากระจายหมดอ่ะ มันเพ้อเจ้อไร้สาระสิ้นดี ที่คนที่เพ้อเจ้อหนักกว่าก็คือคนที่ไปดูดวงไปจ่ายเงินให้เขา ไม่เกี่ยวกับตื่นธรรมเลยผู้มีปัญญาย่อมรักษาได้ผู้มีปัญญานั่นแหละจะเรียกว่าตื่นธรรม เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ไอ้ที่มึงพูดขึ้นมาน่ะไม่ใช่ปัญญาของพระพุทธเจ้าเหรอมึงมีปัญญาพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าตื่น ตื่นในธรรมสอนของพระองค์ไม่หลับไหลนั่นแหละมึงจึงมีปัญญาแล้วสามารถรักษาทรัพย์ได้มึงจะบอกไม่เกี่ยวได้ยังไง นั่นแหละคืออาการของคนตื่นธรรม คือมีสติสัมปชัญญะในการประคองตนอยู่บนพื้นฐานของหลักคำสอนพระพุทธเจ้านั่นแหละเรียกว่าตื่นธรรม ไม่ใช่หลับไหล พระกับหมอดูอะไรน่าเชื่อถือว่ากันไม่ต้องเชื่อทั้งนั้นจ้ะหมอดูทักอะไรมึงไม่ต้องเชื่อเลยวาง ไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นแก่นสารอะไรกับชีวิตมึงเลยไร้สาระล้วนๆ ไม่ออกไปไหว้ราหูเหรออาจารย์ คือถ้ามึงพูดดีๆไม่ได้ก็ใส่หัวกระบาลออกไป มึงก็อยู่มาก็รู้อยู่เนาะ อะไรที่มึงควรพูดก็พูดอะไรที่ไม่ควรพูดก็ไม่จำเป็นต้องพูดเนาะ คือคนเพ้อเจ้อเนี่ยก็มีมากอยู่แล้วมึงยังจะมาเพ้อเจ้อเพิ่มอีกคนหนึ่งอีก ไร้สาระมาก กลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สอนตัวเองยังไงดีครับอยู่กับปัจจุบันฝึกอยู่กับปัจจุบัน วิธีการคือฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะตลอดเวลา ซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน พิมพ์เพอเจอร์พิมพ์ซ้ำบล็อก ระวังราหูเข้ามาสิมาเข้ากูนี่ ราหูเข้าทางไหนทางหำเหรอ เข้าทางหำกูหรือเปล่าทางหำกูหรือเปล่ามาขยับมาเข้า มาเข้าให้กูดูหน่อยจะเข้ายังไง มึงว่าของดำกูก็ดำนะของกูดีดำมากด้วยประเด็นอาจจะดำมากกว่าราหูก็ได้นะไม่แน่นะ กูว่าดำมากกว่าด้วยดำปิดปีด้วยดำสนิทด้วยกูบอกให้ ลูกศิษย์กูนี่มีชื่อปิดปีคนหนึ่งนะกูขออนุญาตยืมชื่ออ๋อชื่อหมามาไม่ใช่ชื่อมันกูก็เรียกมันเป็นหมาทุกทีหนึ่งปิดปีชื่อหมาลูกศิษย์กู หำกูก็ปิดปีเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ชื่อความดำ แม่ ระวังราหูเข้าเข้าก่อนแล้วกูเนี่ยเข้ามาตั้งแต่เกิดแล้วเขาบอกว่าของดำคือราหูเนี่ย มึงจินตนาการได้เลยว่าดำได้ขนาดไหนดำสนิท ดำปิดปี อืมกูขอยืมชื่อหมาหน่อย ปัญญาอ่อนไปนั่งไหว้กันใครจะไหว้ก็ไหว้ไม่ต้องมาด่ากูนะเดี๋ยวกูด่ากลับนะ เดี๋ยวกูด่าจนพวกมึงดำปิดปีนะจะบอกให้นะ เออ